จริงถามเลย
มาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ซันทอร์นาโดครับ ซันทอร์นาโด ทอร์นาโดนี่ได้มาจากแทงแทงสนุก แทงสนุก ใช่ใช่ เหมือนเหมือนไอ้ไทยทอร์นาโดใช่ไหม
อาชีพแทงนุกเหรอ
แม่ต๋อง
ฮะอาชีพแทงนุกหรือไง
ไม่ใช่
หรือว่าอาชีพแทงนุก
น่าจะแทงเก่งแทงอะไรไม่รู้หลุมแปด
<laughs>
ขวามือชื่ออะไรครับ You can speak Thai?
ได้ครับ
เออ
ชื่อเคครับ
เค้ก where you where K where you from?
เคเคครับ อ่าเกาหลีครับ
เกาหลีนะเกาหลีนะ ก็ you what you sport you favorite for?
อ่ายูโดแล้วก็เทควันโดครับ
Judo and Taekwondo. What what the color of belt?
Black belt ครับ
Black belt. โอ้โห สายดำครับยูโดกับเทควันโดสายดำนะครับผม วันนี้รู้จักรายการเราได้ไง
เพื่อนครับเพื่อนบอกมา
เพื่อนพามาเพื่อนพามาเจ็บ
จริงๆไงอ่ากับผมมาเมื่อกี้
วันนี้
ก็หาคนได้พอดี
เจอกันในกติกา มวยไทยหนึ่งยกสามนาที
แต่ขาพี่พอดีไงพี่พอดี ไอ้ตัวมันเริ่มไงต่อยเหี้ย
no no use elbow no elbow ไม่ใช้ศอกนะครับผมเอ่อ
เป็นแบบร้อยกว่าโล ยี่ตัวมันเริ่มร้อยกว่าโลเนี่ย
เชื่อฟังกรรมการตั้งใจเป็นนักกีฬา
ตายดีกว่า มา ฮะ
ถ้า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 เจอพี่ก็เสร็จเสร็จหมดเลยอะ เจอพี่ก็เสร็จหมดเลยอะ
ใช่ใช่ มวยไทยนะมวยไทยนะ โอ้ยเปลี่ยนการ์ดด้วย back kick จะมาแล้ว เยี่ยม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  แหมเป็นมวยเนี่ยแหมเป็นมวยเนี่ยเป็นมวยเนี่ย